สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดที่ 3 กันค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่ เป็นการตอบคำถามจากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำแล้วก็ทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะออ้วนและติ๋มไปเที่ยวที่ไหน และสถานที่นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่นั่นก็คือสวนเกษตรกรรมพืชผักค่ะ มีพืชผักสมุนไพรมากมายเลยค่ะ สมุนไพรมีประโยชน์แก่มนุษย์ในเรื่องใดให้ยกมา2ชนิดนะคะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างเป็นขิงข่าค่ะ ประโยชน์ของมันก็คือระบายลมในท้อง หญ้าหนวดแมวช่วยขับปัสสาวะค่ะ ไม้ไผ่ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง พร้อมบอกชื่อและก็ประโยชน์ค่ะ ก็คือไผ่รวก ไผ่ตง ไผ่สีสุกนั่นเองค่ะ ไม้ไผ่เอามาทำเป็นที่อยู่อาศัย เอามาทำเป็นกระบอกข้าวหลามหรือเครื่องจักสานได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เขาให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดว่าผักชนิดใดเป็นผักที่เรากินใบได้นะคะ อันดับแรกเลยตัวอย่างคือผักกาด คะน้าค่ะ กวางตุ้ง กะเพรา โหระพา ผักบุ้ง ผักชี ตำลึงค่ะ ถ้านักเรียนมีผักอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ก็สามารถเติมไปได้นะคะ ต่อมาให้นักเรียนบอกชื่อผักหลายชนิดที่มีส่วนประกอบเป็นผักค่ะ ครูขอนำเสนอเป็นเมนูต้มจับฉ่ายค่ะ ต้มจับฉ่ายมีส่วนประกอบก็คือกวางตุ้ง คะน้า ผักกาดขาว กะหล่ำปลี หัวไชเท้า แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะ วิธีการปลูกพืชไร้ดินทำอย่างไร เขียนเล่าตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ก็คือใช้โฟมเจาะรู แล้วก็ให้อาหารด้วยสารละลายน้ำ แล้วก็ธาตุอาหารค่ะ ชีวกะโกมารภัจคือใคร ท่านก็คือครูแห่งการแพทย์แผนไทยค่ะ เป็นผู้แสดงให้เห็นว่าพืชทุกชนิดล้วนเป็นสมุนไพรนั่นเอง นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับข้อความต่อไปนี้ เพราะเหตุใดผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ใช่ค่ะ พืชผักล้วนแล้วแต่สามารถนำมารักษาโรคได้ ดังนั้นก็คือเห็นด้วยนะคะ การเปิดเพลงส้มตำเหมาะกับสถานที่ท่องเที่ยวในบทเรียนนี้หรือไม่ ก็แน่นอนค่ะว่าต้องเหมาะสมค่ะ เพราะว่าจังหวะเพลงนั้นมีความสนุกสนาน แล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรค่ะ ต่อมาให้นักเรียนเรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่ถูกต้อง ไพล นะคะ คำนี้ก็คือไพลค่ะ ตามมาด้วยมะง่ว รถพ่วง หม้อห้อม ลูกประคบ แล้วก็หมวกจ็อกกี้ค่ะ แล้วด้านล่างนะคะ เขาให้เขียนคำอ่านค่ะ คำที่1เราอ่านออกเสียงว่า ปรารภ สรรพคุณ มัธยัสถ์ อัธยาศัย แล้วก็กรุงราชคฤห์ค่ะ อันที่ 3 นี้นะคะเขาให้นักเรียนวาดรูปสมุนไพรที่นักเรียนรู้จักนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือขิง กระชาย ฟ้าทะลายโจร โหระพา ตะไคร้ กะเพรา ข่า มะกรูด แล้วก็ขมิ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเขาให้อ่านคำแล้วเติมคำลงในช่องว่างค่ะ เพลงส้มตำเป็นอะไรคะ ก็คือเป็นพระราชนิพนธ์ค่ะ แปลว่าแต่งโดยสมเด็จพระเทพนั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะ หมอจุดๆๆก็คือหมอชีวกะโกมารภัจท่านเป็นแพทย์หลวงในสมัยพุทธกาลค่ะ เขาหารายได้พิเศษโดยสมัครเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวนะคะ ในปัจจุบันคนนิยมรับประทานอาหารมังสวิรัติก็คือการรับประทานผักอย่างเดียวนั่นเองค่ะ เด็กๆควรเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ต่อมาค่ะ อะไรเอ่ยแปลว่าสีน้ำเงินแก่ก็คือกรมท่าค่ะ ตัวอย่างประโยคเราจะแต่งว่าเสื้อหม้อห้อมมีสีกรมท่าค่ะ อะไรเอ่ยมีสิ่งเป็นสิ่งที่ เป็นพุ่มโดยมากปกคลุมด้วยต้นไม้นะคะ ก็คือซุ้มค่ะ พี่ฉันนำดอกไม้มาจัดซุ้มงานแต่งเป็นต้นค่ะ อะไรเอ่ยหมายถึงระดับความร้อนหนาวของอากาศและสิ่งต่างๆ วัดด้วยเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ก็คืออุณหภูมิค่ะ ยอดเขามีอุณหภูมิติดลบก็คือมันหนาวมากๆค่ะ การใช้ดินเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ก็คือเกษตรกรรมค่ะ ครอบครัวฉันมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นต้นค่ะ ทะมัดทะแมงหมายถึงคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงไม่เก้งก้าง ท่าทางของน้องทะมัดทะแมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของการตอบคำถามเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นค่ะสำหรับตอนที่ 1 เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ 2 ในคลิปต่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ